สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกับ EP 3 ซึ่ง EP 3 เราวันนี้นะคะเราจะไม่ทำอันนี้ต่อนะคะเพราะว่าลองคำนวณแล้วต่อให้ทำเพิ่มมากขึ้นก็ยังไม่ได้ตามสเปคที่ในตามต้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมย์จะมาขอ แก้ต้นแบบนะคะ แก้ pattern โดยการตรงนี้นะคะ1 2 3เราจะทำแถวที่1ที่2ที่3เนี่ยนะคะเราจะทำเหมือน EP 1นะคะ พอหลังจากแถวที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9นี้นะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะจากพันหัวเข็ม1ครั้งเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะทำก็คือเนี่ยเราจะมาเริ่มแก้ pattern ตั้งแต่แถวที่4ใช่ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้คือทำแถวที่1ที่2ที่3มันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ พอขึ้นแถวที่4นะคะสามารถดูคลิป EP 1 EP 2 ซ้อนไปได้เลยนะคะ ท่านที่อ่าน pattern ไม่ค่อยเก่งนะ คือตรงนี้เราจะขอแก้จากโซ่3นะคะใน pattern จะเป็นโซ่3นะคะ เราก็จะแก้เป็นโซ่4นะคะ1 2 3และ4แบบนี้นะคะ การพันหัวเข็ม2ครั้งตอนแรกเราพันหัวเข็มครั้งเดียวเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะแก้เป็นพันหัวเข็ม2ครั้งนี้นะคะคือการพันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วลงมานะคะ ลงมาหลักเดิมของเราเลยนะคะที่เราลงไว้นะ นี่นะคะ ลงหลักเดิมนะคะที่ นี่นะคะ ก็ทำตาม pattern นะคะเพียงแต่แก้จาก1เป็น2เท่านั้นเองนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเราต้องเนี่ยความยาวจะขยายเพิ่มขึ้นมานะคะแต่ในการพันเข็ม2ครั้ง แต่ถ้าใครใช้ไหมเส้นใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ควรทำอย่างที่เมย์ทำนี้ดีกว่านะคะคือเปลี่ยนจาก1กับพันหัวเข็ม1ครั้งกลายเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะนี่นะคะ ตรงนี้นะแล้วเราก็มา x ตามจำนวนนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ มาลงปกตินะคะลงของเขาปกติแบบนี้เลย แล้วก็โซ่5นะคะแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5นี่นะคะ ก็ข้ามกลับไปเหมือนที่อธิบายคลิปที่1ที่2นั้นเลยนะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอย่างที่อธิบายตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะว่า เรา ยังไม่เคยถักจากด้านนอกเข้าข้างในนะคะก็เลยไม่รู้ปัญหาว่าปัญหาจริงๆแล้วคือเราใช้เส้นไหมไม่ถูกต้องหรือว่าการ pattern ที่เขาวาดมา ไม่เหมาะสมกับวิธีถักหรือเส้นไหมของเรานะคะ อันนี้ต้องอธิบายก็มาลงเหมือนเดิมเพียงแต่ตรงนี้นะคะ
นี้เราก่อนนะคะทีนี้เรา
ตรงนี้นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งนะแล้วก็มาลงเหมือนในที่อธิบาย คลิปที่1คลิปที่2นั้นเลยนะคะ เราก็ทำตาม pattern ไปได้เลยนะ อย่างนี้นะคะ ก็ออกทีละ2ห่วงเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ทำ5ครั้งนะคะ5ครั้งพันหัวเข็ม2ครั้ง เป็นรูปเชล5ครั้งนะคะ2นะคะ3 4 5แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงตรงนี้เหมือนเดิม นี่นะคะ อันนี้เราจะทำให้เราก็จบรอบที่4เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะดูแค่
ในนี้เขาบอกให้เราขึ้น1 2 3 4 5 6นะคะ ตรงนี้เราจะขึ้นเป็นโซ่8นะคะ แล้วช่วงตรงนี้นะคะ เราก็ทำโครงเดิมเข้าไปได้เลยนะคะ ก็เป็นโซ่3เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นตรงนี้เป็นโซ่8นะคะ ถึงโซ่8นะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยยกเว้นตรงพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ตรงขึ้นโซ่นี้นะคะ เปลี่ยนจากโซ่3เป็นโซ่4ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอบนี้เราสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่หลังจากรอบนี้แล้วเราจะไม่สาธิตให้ดูแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 และ8นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มาลงเหมือนที่เราสาธิตไปแล้วใน EP 1 และ2นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ลง เพราะไม่นั้นเราก็จะทำคลิปซ้ำอีกนะคะ แล้วเราก็มาเอ็กเข้าเลยตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5นะคะ มาลงตรงนี้ได้เลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3 4 และ5นะคะ แล้วเราก็มาลงตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ มาลง นี่นะคะ แบบนี้ หัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็มาลงหลักถัดมา ตรงนี้เราในแพทเทิร์นก็บอกอยู่นะคะ ว่าเป็นโซ่3 1 2 และ3 แบบนี้นะคะ ทำหัวเข็มพันหัวเข็มนะคะ2ครั้ง ลงหลักถัดมาได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ1 2 และ3มาลงหลักถัดมานะคะ ก็ถักวนไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ที่แตกต่างก็คือการพันหัวเข็มเท่านั้นนะคะ แล้วก็มา ลงตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรามาวัดความยาวกันนะคะว่า จากที่เราเปลี่ยนจากพันหัวเข็ม1ครั้งมาเป็น2ครั้งนี้นะคะ เราจะได้ความยาวเพิ่มมาเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะ 1 2 3 4 5 เรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออีกนิดนึง แล้วเราก็ตรงนี้เราก็ทำพันดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ มาเรามาวัด จากที่เราทำคราวที่แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือจากที่1มาถึงแถวที่เราทำรอบนี้กันอยู่นะคะ นี่นะคะ รอบนี้ เรามาดูนะ นี่นะ เรายาวขึ้นไปนะคะ ความยาวของเขาเกือบ จะ2เท่าเลยนะคะ นี่คือรอบเก่านะคะ อันนี้คือรอบใหม่ เรายาวขึ้นมาได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่า เราควรแก้แพทเทิร์นนะคะ นี่นะคะ เพื่อเราจะได้ความยาวเพิ่มแต่ไหมเท่าเดิมนะคะ เป็นเส้น16เท่าเดิม ใครจะทำเส้น18 20ก็ได้นะคะ เหมาะสมนะคะ อันนี้ยืนยันว่าเหมาะสม ก็อย่างที่ย้ำไว้ตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะคะ ว่าอันนี้เป็นการทำครั้งแรกก็จะมีทั้งผิดและถูกนะคะ ก็คลิปที่3นี้ก็จะเป็นการแก้ไขทั้ง EP 1 และ EP 2 เลยนะคะ ก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกว่าเราก็เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ 1 2 3 ก็ถ้าท่านไหนดูแพทเทิร์นเป็นก็อยากจะบอกว่า ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะคะ ไปดูไปปลายคลิปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคือ เป็นรอบที่9ที่8ที่9เลยนะคะ อันนี้ก็ขอข้ามไปนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะ ใครสงสัยนะคะ ย้อนกลับไปดู EP 1 EP 2 ได้นะคะ ว่าอ่านแพทเทิร์นยังไงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือรอบที่8ที่9รอบที่9เลยดีกว่านะคะ เป็นรอบที่9เราจะได้รู้นะคะว่าความยาวเขาเท่าไหร่ แล้วมาเจอกันค่ะ พอเราได้8แถวแล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกว้างๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จรอบที่9แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบระหว่างรอบ พันหัวเข็ม1ครั้งและ2ครั้งกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในแพทเทิร์นของเราก่อน ในแพทเทิร์นนี้ รอบที่8เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมารวบห่วง อย่างที่เมย์อธิบายไว้นะคะ ว่าตรงไหนที่เป็น พันหัวเข็ม1ครั้งเราจะเปลี่ยนเป็น2ครั้งนะคะรวมถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็พันหัวเข็ม2ครั้งทีนี้เรามาดูรอบที่9กันต่อเลยนะคะ รอบที่9ในแพทเทิร์นบอกว่า เราจะขึ้นด้วยโซ่3ใช่ไหมคะทีนี้เราจะต้องขึ้นด้วยโซ่4นะคะเพราะว่าเราเป็นพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ นี่นะคะในแพทเทิร์นบอกให้เราขึ้นโซ่3นะคะเราก็จะขึ้นโซ่4นะคะเพราะว่า นี่นะคะเรา พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะครั้งแรกในแพทเทิร์นบอกให้ทำ3ครั้งนะคะเราก็ทำ3ครั้งเลย พันหัวเข็ม3ครั้ง1นะคะ ดูนะ ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ2และ3เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะดู ก็เราก็รวบห่วงนะคะและถอดออกแบบนี้นะ เราได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วในแพทเทิร์นบอกว่าให้เรา ทำโซ่3ครั้ง1 2และ3แบบนี้นะคะ ใน EP 2 เมย์บอกว่าตรงนี้เป็น T ก็คือการรวบออกไปทีเดียวเลยแต่ตรงนี้ขออนุญาตเปลี่ยนปรับนะคะให้เป็น F แทนนะคะ ก็คือปลดทีละ2ห่วง และทำโซ่3เหมือนในแพทเทิร์นนะคะ ตามด้วยพันหัวเข็ม2ครั้ง แบบนี้นะ1นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะครั้งที่2นะ ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4นะคะ อันนี้ รวบห่วงออกมานะคะ ตรงนี้เราไม่นับนะเห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะ โซ่1อ๋อตรงนี้ในแพทเทิร์นบอกว่าให้เรา2ครั้งนะคะ2ส่วนตรงนี้ในแพทเทิร์นบอกว่า F 1ครั้งเราก็ทำ F เป็น2ครั้งนะคะที่ย้ำไว้ตั้งแต่เริ่มคลิปนะคะ นี่และตอนนี้ก็ F 2ครั้งขอโทษแพทเทิร์นเป็นโซ่2ครั้ง แล้วลงมานะคะ1ครั้งที่1นะคะ อันนี้คือครั้งที่1ถอดออกหมดเลยนะ ครั้งที่2นะคะ ครั้งที่2ค้างไว้นะ ครั้งที่3ค้างไว้นะคะ ครั้งที่4รวบ แบบนี้นะ นี่นะคะ พอได้เสร็จแล้วแล้วก็1 2 3นะคะแล้วก็ F 1ครั้ง ตรงนี้ทำ F นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความยาวของ9แถวตรงนี้นะคะ1 2และ3มาดูนะคะเดี๋ยวอันนี้ทำให้เสร็จครบ3กลีบ บนยอดของเขาก่อนนะคะ อันนี้1นะคะ 2ค่ะ ค้างไว้นะ ค้าง2อันแล้วนะ นี่นะคะ ค้างไว้นะคะ 3และ4เห็นไหมคะ เราลอดออกมาเลย ต่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่3เหมือนกัน แล้วก็ F 1ครั้ง พอ F เสร็จแล้วก็เป็นโซ่3เหมือนเดิมนะคะ ทำกลีบสุดท้ายเลย นี่นะคะ นี่คือกลีบสุดท้ายนะคะ ครั้งที่2ออกทีละ2เส้นนะคะ ค้างไว้นะคะ ครั้งที่3ออกทีละ2เส้นเหมือนกัน ค้างไว้ ครั้งที่4นี่ แล้วเสร็จแล้วก็จบด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็มา F 2ครั้ง เราจะทำแบบนี้ทั้งรอบนะคะ จนถึงรอบที่9แล้วเราท้ายๆรอบที่9เรามาเจอกันนะคะ เราจะเห็นว่านี่นะคะ ดอกเขาจะเป็นลักษณะนี้ เมื่อเสร็จรอบที่9แล้วเรามาจบรอบที่9เราเป็นลักษณะนี้นะคะ เรามาวัดกันนะคะว่าจะได้ยาวประมาณขยายออกมาได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เส้น16นะคะ เราอยู่ได้สูงสุดดอกก็คือ7เซนครึ่งนะคะ นี่นะ7เซนติเมตรครึ่งนะ ความยาวของดอกนะคะ เรามาดูของเก่านะ อันเก่าที่เราทำตามแพทเทิร์นเลยนะคะ แล้วเส้น16นี่นะคะ เราอยู่ได้ที่ประมาณ6เซนนะคะ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราในแถวต่อไปเราจะใช้อันนี้นะคะ เราจะใช้อันนี้เป็นในการถักแถวที่จะบอกว่าอันเนี้ยแถวเนี่ย เมย์เพิ่มไปรอบนึงแล้วด้วยนะคะ เพิ่มเองไปรอบนึงแล้วด้วย ก็คืออันนี้มันจะมีทั้งหมด10แถวนะคะ ไม่ใช่9แถวนะ ในคลิปที่2อธิบายไว้แล้วนะคะ จะเพิ่มแถวไปที่8แถวเนี่ยค่ะ เหมือนกันทั้ง2แถวเห็นไหมคะ เหมือนกันเลย ถ้าอันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ดอกที่ยาวกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มแถวที่8ได้อีกแถวหนึ่งนะ เราค่อยมาทำแถวที่9นะคะ แต่อันนี้คือคิดว่ามันสวยงามแล้วพอแล้วนะคะ เราก็เลยทำตามแบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงคือท้ายแถวที่9นะคะ แล้วเราจะได้ไปแถวที่10ต่อเลยนะคะ คลิปนี้ถึงตรงนี้นะคะ เราก็มาจบรอบที่9แล้วนะ รอบที่9เราจะจบที่ด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็มานี่นะคะ พันหัวเข็มเขาเหมือนที่เราทำเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นรอบที่10นะคะ นี่นะคะ แล้วจบด้วย โซ่นะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ F 1 ครั้ง อันนี้คือ สุดในแพทเทิร์นก็อธิบายไว้แล้วนะคะ นี่แค่ทำให้ดูเฉยๆนะ โซ่3แล้วมาลอดห่วงกับหลักแรกเลยนะคะ ตรงปลายยอดเขานี้เลย เราก็ได้แล้วนะคะ รอบที่9 อันนี้ก็น่าจะใกล้ กับแพทเทิร์นจริงมากขึ้นนะคะ ทีนี้ต่อไปเป็นรอบที่10นะคะ เรามาดูรอบที่10ในแพทเทิร์นกันได้ใน รอบที่10กันเลยค่ะ